เวลาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อรู้สึกดีนะครับผมรู้สึกตื่นตื่นตื่นไงไม่รู้ คือ ผมเคยไปสนทนาธรรมกับพี่คนหนึ่ง แต่พี่ท่านก็จะเก่ง เรื่องเกี่ยวกับ ปริยัติว่า คุยกันนี่แหละแล้วก็บอกว่าเรา ร่างกายนี่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ผมบอกประกอบยังไงอ่ะแกบอกนั่นแหละประกอบด้วยน้ำลมไฟ เข้าใจไหม ผมก็บอกว่าผมไม่เข้าใจ ผมก็ ยังไม่รู้ เพราะเรื่องราวที่ไม่ใช่เรื่องสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นน้ำลมไฟเนี่ย คิดให้หัวแตกสำหรับผมนะ <laughs> คิดให้หัวแตก มันก็ไม่เข้าใจเข้าถึงได้ แต่แบบ ผมมาวันนั้นที่หลวงพ่อให้ดูทีวีดูตัวเองดูทีวีดูตัวเองนะครับ เราไปเห็นทีวี แล้วก็เราก็นั่งดูทีวี แล้วก็มันก็ต้องมีคนนี่เห็นทั้งเราเห็นทั้งทีวี
อืม
อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสนทนาแบบเนี้ยมันจะทำให้ผมแบบเริ่มจะมีสภาวะ มีการฝึก แต่ถ้าหลวงพ่อบอกว่ามี ดินน้ำลมไฟอยู่ในตัว รู้ไหมไอ้อย่างนี้ผมจะบอกผมไม่รู้
อืม
แต่ถ้า มีให้ผมฝึกแบบเนี้ยมองไปมองมาเนี่ยแล้วยิ่งเราฝึกรู้สึกตัวมันนะผมว่า ผมพอจะได้บ้างแต่ผมยังไม่กล้าที่จะบอกว่าผมเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนี่ ผมไม่สามารถมุสาได้แต่ว่ามันเหมือนเราอ่ะหลวงพ่อถ้าจะให้ผมกล่าวนะ
อืม อืม
พอได้นิดๆหน่อยๆ
โอเคถ้างั้นหลวงพ่อพูดเรื่องดินน้ำลมไฟให้อีกสักหน่อยหนึ่งนะไหนๆก็พูดละ
ครับครับ
คือธาตุเนี่ยดินน้ำลมไฟเนี่ยมันเป็นธาตุตามธรรมชาติซึ่งมันมีคุณสมบัติเฉพาะตัว เช่นธาตุไฟเนี่ยคุณสมบัติคือมันมีความร้อนความอบอุ่นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าจะรู้จักธาตุไฟก็ในตัวเรามีความอบอุ่นไหมล่ะเนี่ยชี้มาเลยเนี่ยเคยปวดหัวตัวร้อนหัวร้อนมีไหม
ใช่
เนี่ยถ้าร้อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟ
เวลาเราโกรธมากๆลมหายใจยังอุ่นเลยครับ
โอเคนะเนี่ยตรงเนี้ยเท่ากับว่ารู้จักธาตุไฟแล้ว
ครับ
ว่าชีวิตเราเนี่ยมันต้องมีธาตุไฟถ้าไม่มีธาตุไฟมันเป็นชีวิตไม่ได้เนาะ พอรู้จักธาตุไฟว่าอ๋อความร้อนที่มันปวดหัวเนี่ยที่มันร้อนร้อนร้อนเนี่ยธาตุไฟหมดหรือว่าเวลาฉี่เนี่ยในฉี่มันก็อุ่นร้อนเนาะอันนี้เป็นธาตุไฟ โอเคคร่าวๆนะอันนี้คือธาตุไฟ
ครับ
ทีนี้มองธาตุไฟมันเป็นธาตุตามธรรมชาติใช่ไหมความร้อนเป็นเราได้ไหมเนี่ยถ้ามองกันตรงๆเนี่ย
มันเป็น
ทุกคนยอมรับเลยว่าความร้อนไม่ใช่เราเพราะความร้อนคือเป็นธรรมชาติ หรือโยมจะเห็นว่าความร้อนเป็นเราไหมอ่ะ
มันไม่ใช่มันเป็นธาตุธาตุหนึ่ง
เนี่ยเริ่มเข้าใจแบบนี้แหละว่า ว่าความร้อนเนี่ยมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ มันเป็นเราได้ไงเพราะความร้อนกระจายไปทุกพื้นที่ใช่ไหมตรงไหนก็มีความร้อนอ่ะเนาะ
ใช่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นจริง
เพราะนั้น เริ่มเกิดปัญญาแล้วว่าอ๋อความร้อนไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเวลาความร้อนที่มันเกิดขึ้นในเนื้อในหนังเนี่ยมันเข้าใจเรื่องธาตุใช่ไหม ธาตุโอ้นี่ธาตุ แล้วก็มันก็ละความเห็นผิดละสักกายทิฏฐิได้แล้วว่าไอ้ความร้อนเนี่ยไม่ใช่เรามันค่อยละไปเรื่อยนะเอาทีนี้มาพูดถึงธาตุน้ำบ้าง ของเหลวคือน้ำเนี่ยเอาให้พอเข้าใจได้เลยน้ำเนี่ยน้ำเยี่ยวน้ำฉี่น้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยนะ ก็คือน้ำ อันนี้พูดถึงเรื่องน้ำนะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ายอมรับได้ไหมว่าน้ำไม่ใช่เราอะ ถ้ายอมรับได้ก็แสดงว่าเริ่มมีปัญญาแล้วถอดถอนความเห็นผิดไปเรื่อย
มันไม่ใช่เราเป็นธาตุธาตุหนึ่ง
โอเคนี่ธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าไม่ใช่เรามันจะอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เป็นเราด้วยนะ ไปอยู่ในน้องในหนามในน้ำ ก็ไม่เป็นเรามันอยู่ในตัวก็ต้องไม่เป็นเราเพราะมันคือสิ่งเดียวกันเอามาถึงธาตุลม ลมตดลมเลอลมเอิกอักลมอะไรเนี่ยนะ ลมเป็นตามธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติมันเป็นเราได้ไหม
ก็เป็นธาตุชนิดหนึ่ง
ซึ่งมันมีอยู่ในเนี้ยในที่มันมาประกอบกันขึ้นนะอยู่ในเนี้ยก็โอเคยอมรับได้ว่าไอ้ที่เรือไอ้ที่มันแบบตดอะไรเงี้ยหรือที่มันขับเคลื่อนเนาะระบบภายในเนี่ยไอเนี้ยอ๋อมันเป็นลมก็ไม่ใช่เรา แล้วทีนี้อะไรอีกอะ
ดิน
ดินของแข็งดินคุณสมบัติคือแข็งพวกกระดูกพวกเส้นผมพวกเอ็นพวก เนื้อพวกอะไรที่มันเป็นคุณสมบัติของแข็งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุดิน
อ๋อกระดูกนี่ชัด
ทีนี้เรามานึกถึงดินดิว่าไอ้กระดูกที่เขาเรียกว่ากระดูกเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีเป็นธาตุดินเพราะเป็นของแข็ง แล้วก็ดินเป็นเราไหมอ่ะเป็นเราได้ไหมดิน
เออไม่ใช่มันเป็นธาตุชนิดหนึ่งครับ
เป็นธาตุชนิดหนึ่งเอาเมื่อรวมเป็นสี่ธาตุที่เขาเรียกว่าเป็นร่างกายเป็นกายอ่ะนะ ตกลง ที่มาที่ไปมันมาจากธาตุ พอมันมารวมกันมันก็ยังเป็นธาตุที่มารวมกันแล้ว มันจะเป็นเราได้ยังไงมันมาเป็นเราเอาตอนไหนอ่ะในเมื่อแต่เดิมมันไม่เป็นเราอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไม่เป็นเราตลอดเวลาอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ละความเห็นผิดได้ระดับหนึ่งแล้วว่าอ๋อตกลงถ้ามองเห็นว่าเป็นธาตุมันก็ไม่ใช่เรา
เอ๊ะ
เพราะนั้นเวลาร่างกายมันมีความเจ็บความตึงความหย่อนความหรืออะไรทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะนะที่มันอาการของธาตุแปรปรวนน่ะ ก็ให้มีปัญญาเห็นว่าอ๋อนี่มันเป็นธาตุแปรปรวน เป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วก็ไม่ใช่เรา
ผมว่าหลวงพ่ออะแบบ ยกตัวอย่างง่ายๆหรือแบบไม่ ง่ายๆอ่ะแบบบ้านทางผมคนใต้ก็แบบบ้านๆไปเลยอย่างเงี้ยคือ มันถูกนะเอ๊ะทำไมพี่เทียนไปไหนเนี่ยให้แกน่าฟังเมื่อกี้นะ แกมาฟังเมื่อกี้ผมว่าน่าประโยชน์นะว่ามันเป็นธาตุธาตุหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะหลวงพ่อ แล้วทำไมไม่เป็นอมตะล่ะ ทำไมวันหนึ่งร่างเราต้องเหนื่อยต้องเล่าเปื่อยไปอ่ะ เออทำไมมันถ้าเป็นเราจริงๆเรา มันไม่มันต้องเกิดแล้วก็เสื่อมอ่ะหลวงพ่อ แต่ว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับโอ้วันนี้ผมก็ชัดแล้ว
อืม
ถ้ามีคนขยายแบบเนี้ยผมว่าผมพอจะแล้วถามผมกลับเนี่ย
อืม อืม
ผมต้องตอบเลยสิ น้ำก็เป็นธาตุธาตุหนึ่งอันนี้ตอบผุดขึ้นมาจากใจนะหลวงพ่อ
อืมอืม
ผมตอบนี่ผุดมาจากใจนะไม่ได้คิดเอานะมันผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ก็อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยผมว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าเวลาผมไปสนทนาธรรม
อืม
แล้วได้คุยกับหลวงพ่อเนี่ยผมก็รู้สึกคืนนี้ก็นอนหลับสบายแล้วแต่ถ้าถามผมว่าเข้าใจไหมดินน้ำลมไฟเนี่ยเอา
อืมใช่
บัญญัติอักษรมาคุยกับผมเนี่ยผมยังไม่ฉลาดพอไงผมคิดต่อก็หัวแตกผมยังคิดยังผุดนี้ไม่ได้ว่า
อืม ใช่
จริงๆด้วย
อืม
น้ำมันก็ไม่ใช่ตัวเรา ดินก็ไม่ใช่ตัวเรา
อ่า
อย่างเงี้ยหลวงพ่อโอ้
ทีนี้เวลาเราฝึกสติมันเป็นอย่างนี้ไงเวลาถ้าพูดถึงการฝึกสตินะก็หมายความว่า
ก็พ้นทาง
เขาบอกว่าให้รู้กายรู้ใจใช่ไหมอันนี้พูดถึงรู้กายก่อนก็หมายความว่าเวลามันปรากฏอะไรขึ้นมาก็ให้รู้เช่นรู้สึกมันมีความร้อนตามตัวเวลาเป็นไข้ใช่ไหม
ครับ
ก็มีสติระลึกรู้ว่าอ๋อร้อนมันมีความร้อนแล้วก็ปัญญาเนี่ยจากการได้ยินได้ฟังไง มันก็เข้าไปประกบว่าอ๋อความร้อนนี่ก็คือธาตุเองธาตุไฟ เห็นไหมมันก็ถอดถอนขึ้นมาไม่ทำให้ไม่เป็นรู้สึกว่าไม่เป็นทุกข์เหมือนก่อนแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นแค่ธาตุ เห็นไหมมันเป็นปัญญาเพราะนั้นต้องมีสติเห็นธาตุรู้ธาตุ แต่ถ้าเราฟังอย่างเดียวแล้วไม่ไปทำความเพียรให้รู้ ความเป็นธาตุของมันเนี่ยมันเดี๋ยวก็มันก็ลืมเพราะนั้นต้องเพียรรู้บ่อยๆว่าอะไรที่มันปรากฏขึ้นมาเช่นเมื่อกี้เวลามันป่วยใช่ไหมอ๋อ ธาตุความร้อนแล้วเวลามันปวดฉี่อะไรต่างๆหรือน้ำเลือดน้ำหนองมันออกมาอ๋ออันนี้ก็ธาตุต้องพิจารณาบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งว่ามันแจ่มแจ้ง ในความเป็นธาตุคือใจมันยอมรับได้อ่ะ
หลวงพ่อ มันเหมือนกับว่าเมื่อกี้หลวงพ่อเหมือนกับผมมันค่อยปอกมันออกปอกไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย
อืม
มันถึงถ้าสิ่งที่ สักยะทิฏฐิเนี่ยเป็นสิ่งที่หุ้ม
อืม
สิ่งที่เป็นเห็นถูกเห็นชอบเนี่ยนะ
อืม
มันก็ค่อยๆปอกไปทีละนิดหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อคุยเนี่ยผมก็มันผุดขึ้นมาใช่
อืม อืม
ธาตุต่างๆนี่ไม่ใช่ตัวเราอันนี้ผมว่าเริ่มทีละนิดละเริ่มปอกออกทีละนิดละ
เออ อ่าเออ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 ใช่ใช่
ตัวสักยะทิฏฐินี่มันจะเริ่มโดนก็ค่อยแต่ยังนะหลวงพ่อผมยังอีกไกล
ก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ได้รู้จักที่เขาเรียกว่าสิ่งที่มีอยู่ในตัวแล้วแหละว่าอันนี้จริงๆก็คือธาตุแต่ที่หลวงพ่อพูดมานี่ในมันยังเป็นแค่ส่วนกายอยู่นะเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนามธรรมบ้างก็จะมีอีกธาตุหนึ่งที่มาผสมก็คือวิญญาณธาตุ
ครับ ครับ โอ้เรื่อง
เป็นธาตุรู้
เรื่องใจ
เป็นธาตุรู้คือมีความรู้ธาตุเนี้ยแต่เนื่องจากว่าธาตุรู้เนี้ยยังมีอวิชชาอยู่ ยังจริงๆธาตุรู้เนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าอวิชชาเนี่ยมันยังแฝงมันยังติดอยู่ยังเคลือบครอบงำอยู่ยังครอบอยู่ยังผสมมา แต่ทีนี้เมื่อมันมาผสมกับดินน้ำไฟลมเนี่ยมันก็ทำให้เป็นชีวิตขึ้นมาก็กลายเป็นมีขันธ์ห้าขึ้นมา
อ๋อขันธ์ห้าประกอบด้วยนามกับ
ก็
รูปกับนามสองอย่างขันธ์ห้า
ใช่เพราะว่าไอ้แค่ดินน้ำไฟลมเนี่ยมันประกอบกันแค่ให้เป็นร่างกายเป็นรูปร่างกายเป็นร่างกาย
มันแค่รูป อ๋อ
เพราะร่างกายประกอบด้วยดินน้ำไฟลมก็คือมีครบหมดเห็นไหมในร่างกายนี่เนาะมีของแข็งก็มีของเหลวก็
ครับ ครับ
มีความอบอุ่นก็มีแล้วก็มีลมอากาศเอ้ยไม่ใช่มี ธาตุลมมันก็มี แต่ทีนี้มันมีอีกธาตุหนึ่งเขาเรียกว่าธาตุรู้แต่ยังเป็นธาตุรู้ที่ยังมีอวิชชาติดมาด้วย พอธาตุรู้มาผสมปั๊บมันก็แปลสภาพกลายเป็นขันธ์ห้า เพราะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็คือมันแปลสภาพมาแล้วมาเป็นขันธ์ห้าแต่ว่าถ้าโดยแท้ที่มาที่ไปคือยังเป็นธาตุอยู่เพราะธาตุนั้นไม่ได้หายไปไหนยังเป็นธาตุอยู่
อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันผสมกันก็เลย เป็นอันใหม่ขึ้นมาเหมือนกับว่ามะเขือมั่ง พริกมั่งกะทิบ้างน้ำตาลบ้างน้ำปลาบ้างผสมกันนะจริงๆมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่พอมาผสมก็กลายเป็นแกงเขียวหวานไปเลยเนี่ย
อืมครับหลวงพ่อ
แต่จริงๆที่มาที่ไปก็คือนั่นแหละพวกพริกพวกมะนาวพวกอะไรที่ผสมกันแล้วแต่เนาะมันไม่ได้หายไปไหนยังอยู่
ครับ
เพราะนั้นธาตุนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นขันธ์ห้าแต่ธาตุนี้ก็ยังมีอยู่แต่พอมันเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนอะไรไปแค่นั้นเอง ทีนี้พอเป็นวิญญาณธาตุเสร็จแล้ววิญญาณธาตุเป็นเราได้ไหมอ่ะเพราะเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่เป็น
ก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ทีนี้พอมันมาผสมกันเป็นขันธ์ห้า พอรู้ที่มาที่ไปแล้วนี่ว่ามันคือธาตุเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเป็นเราไหมอ่ะทีเนี้ย
ก็ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยก็เอาปัญญาจากการฟังแล้วก็พิจารณาให้มันเริ่มค่อยๆเข้าใจ ถ้าไม่ฟังเลยปัญญามันมาจากไหนเนาะก็ไม่มีเพราะนั้นฟังแล้วก็เป็นปัญญาแล้วสุดท้ายก็คือฝึกรู้ฝึกเห็นให้มันแจ่มแจ้งเลยว่าเวลาอะไรเกิดขึ้นน่ะมันก็จะเรียกว่าแต่จะเรียกว่าสักแต่ว่าธาตุก็ได้หรือจะเรียกว่าสักแต่ว่าขันธ์ห้าก็ได้หรือจะเรียกว่าสักแต่ว่าสังขารก็ได้ เห็นไหม แล้วตัวอะไรมารู้ล่ะก็ตัวไอ้ตัวธาตุนั่นแหละธาตุรู้เนี่ยมันรู้แต่เนื่องจากว่ามันมีอวิชชาเลยมันรู้อะไรมันยึดหมด ใช่ไหมยึดขันธ์ห้ายึดรูปยึด้เวทนายึดเพราะว่ามันเป็นธาตุรู้ที่ยังมีอวิชชาเพราะนั้นเมื่อมันมาผสมเนี่ยมันยึดทุกสิ่งแหละ
โอ ธาตุรู้ก็คือใจ ใช่ไหมหลวงพ่อใจจะเกิดอยู่ตรงไหนก็เกิดอยู่ในแต่ละ
แต่
พูดถึงถ้าพูดถึงขันธ์ห้านะหลวงพ่อก็อยู่แต่ละทวารนะเนาะ ถ้ามันมีอะไรมากระทบตาเนี่ยใจมันเกิดขึ้นก็ตาเนาะหลวงพ่อที่ตา
มันเป็นวิญญาณเป็นวิญญาณเพราะว่าพอมีหูมีตาใช่ไหม แล้วก็กระทบกับสิ่งภายนอกก็เกิดวิญญาณทางตาทางหูอะไรขึ้นมาแต่วิญญาณเนี้ยก็จริงๆมันก็มาจากธาตุนั่นแหละธาตุรู้วิญญาณธาตุ
ครับหลวงพ่อ วิญญาณนี่คือธาตุรู้ใช่ไหมหลวงพ่อ
แต่ธาตุรู้แต่พอมันเป็นขันธ์ห้าปั๊บมันกลายเป็นวิญญาณขันธ์น่ะมันแค่ว่ามันจะทำหน้าที่รู้ต่อเมื่อสิ่งมากระทบกัน
วิญญาณเนี่ย
แต่ตัววิญญาณเนี่ยที่มาวิญญาณธาตุที่มาที่ไปเนี่ยมันไม่ได้อาศัยหูตาจมูกลิ้นกายใจหรอกเพราะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันมีความรู้อยู่แล้ว
ถ้า
แต่ว่าเป็นความรู้ที่ยังมีอวิชชาแต่พอมาผสมกับดินน้ำไฟลมมันก็กลายเป็นสามารถรับรู้ทางหูทางตาทางอะไรได้มันก็เป็นอีกอันหนึ่ง
อืม
แต่ก็เกี่ยวข้องกับธาตุรู้นั่นแหละแต่มันเป็นอันนี้เป็นวิญญาณขันธ์เป็นขันธ์
อืม โหหลวงพ่อกล่าวนี่คือธาตุรู้นี่
ที่
มีสิ่งที่เรียกอวิชชาปนอยู่
ปนดิถ้าว่าไม่ปนมันก็คงบริสุทธิ์แล้วก็คงไม่มากลับมาเป็นมีภพมีชาติมาเป็นแบบนี้หรอกมันเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นพุทธะเนี่ยที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆอ่ะพุทธะองค์จริงพระพุทธเจ้าคือธาตุรู้นะเนี่ยที่บริสุทธิ์อยู่เนี่ย
โอ้ย พ่อ อืม
ซึ่งบริสุทธิ์แล้วไม่มีอะไรห่อหุ้มแล้วก็เลยไม่ต้องมาผสมกับ ให้มันเป็นนู่นเป็นนี่อีกก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นอมตะที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง
แต่หลวงพ่อครับ ปุถุชนคนธรรมดามันก็ต้องมีอวิชชาปนอยู่ในธาตุรู้อยู่แล้ว
โอ้ปนอยู่แล้ว
แล้วมันก็ ทุกอย่างในโลกที่มันวุ่นวายนี่ก็เพราะว่าไอ้ธาตุรู้ตัวนี้
ก็ ทำไมไม่ปนล่ะเนี่ยก็พอเกิดมาเนี่ยโยมทำไมไม่ปนล่ะเพราะพอเกิดมาเห็นไหมยึดทุกเรื่องเลยอะ
ใช่ครับหลวงพ่อ
รู้อะไรยึดหมดเลย รู้รูปก็รูปเป็นเรายึดหมดเลยเวทนาเป็นเรายึดหมดเลยยึดห้าขันธ์ยึดหมดเลย
ก็เป็นตัวกูของกูเมื่อไหร่ก็
ใช่ใช่ใช่
เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเพราะเมื่อนั้นก็จะ เหมือนกับเกิดผมไม่ได้ว่าผมวิพากษ์หรือว่าไป อะไรนะไปกล่าวร้ายเขานะอย่างดารานะที่แบบกราบรถกูเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละเพราะว่าตัวกูของกู นี่แหละมันเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอะไรเงี้ยผมว่า คนที่ได้มาศึกษาเกี่ยวกับคำสอนของมหาบุรุษนะ และได้มีครูบาอาจารย์ที่มาขยายให้กล่าวธรรมให้เนี่ยนะ ให้เข้าใจง่ายๆถือว่ามีบุญนะผมว่า
ทีนี้ทางของมันนะทางที่จะดับอวิชชาหรือว่าทางที่จะพ้นไปจาก ธาตุ ก็คือเรียกรู้สึกตัวเพราะตัวคือธาตุใช่ไหม เมื่อรู้สึกตัวก็เอาธาตุรู้เนี่ยธาตุที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยให้มันรู้ จนรู้ว่าไอ้ตัวเนี่ยไม่ใช่ธาตุไม่ใช่ธาตุรู้มันก็แยกออกมาได้ แล้วก็ธาตุรู้มันรู้จักตัวมันดีว่ามันก็คือธาตุรู้ ที่เป็นธาตุตามธรรมชาติมีหน้าที่รู้แต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นมันแยกตัวมาเป็นว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมันก็จึงหลุดมาจากสิ่งที่มันรู้ มันหลุดคือมันไม่ยึดแล้วเพราะมันรู้จักตัวมันดีแล้วว่ามันเป็นธาตุรู้ มันไม่ได้เป็นดินน้ำไม่เป็นลมไม่ได้เป็นไฟไม่ได้เป็นอากาศ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไอ้การที่ไม่ได้เป็นอะไรนั่นแหละก็คือสิ้นยึด ก็สิ้นยึดก็คือธาตุรู้มันไม่เคยยึดอะไรมาตั้งแต่ไหนแล้วแต่เนื่องจากมีอวิชชามันก็เลยเป็นยึดเป็นตัวเป็นตน พอตอนนี้ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็เลย ดับอวิชชาเสียได้ก็เหลือแต่ธาตุรู้ไม่มีอะไรห่อหุ้มจึงไม่ยึดอะไรก็เป็นนิพพานเข้านิพพานไปเลยเป็นนิพพานนิพพานธาตุไปเลย เอาคุยเรื่องนี้แล้วมันจะยาวเริ่มต้นจากความรู้สึกตัวแล้วก็จะรู้จักธาตุหมดเพราะ ตัวก็คือธาตุนั่นแหละ
ครับหลวงพ่อ เพราะมันจะยาวแต่ว่าเริ่มต้นก็ไปหัดฝืนตัวเองก่อนนะถ้าผู้ใหม่นะหลวงพ่อนะฝืนตัวเองให้ได้ก่อน
รู้สึกตัวรู้สึกตัว
ฝืนตัวก่อนฝืนตัวเองก่อนแต่โทรศัพท์ดังมาก็ว่าต้องรีบรับ
ใช่ใช่ยั้งไว้ก่อนยั้งไว้ก่อน
หน่วงไว้หน่อย
ดูจิตดูใจก่อนว่ามันยังไง
หน่วงไว้หน่อย ใช่เหมือนผมมาเวลาอยากจะคุยกับหลวงพ่อก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกแป๊บนึง
ยังขัดใจก่อนขัดใจก่อน
ขัดใจก่อนใช่ผมยังเป็นผู้ใหม่อยู่ ครับหลวงพ่อครับ
สาธุครับขอบคุณครับพี่อำนาจโอ้พี่อำนาจถามทำให้เราได้ฟังข้อธรรมขยายพอดีผมนึกอยู่เรื่องนึง อันนี้อดใจไม่ไหวจริงๆต้องขอแจมด้วยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
คือ มันเหมือนมันมีผมได้ยินครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นตำราก็จำไม่ได้นะครับคือท่านบอกว่า คนนอกศาสนาอันนี้ท่านคงหมายถึงพวกพราหมณ์นะครับว่า เหมือนกับว่าที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนเรื่องอนัตตาเนี่ยเขายังพอเห็นได้ ว่ากายไม่ใช่เราอันประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าที่เขาติดคือเขาไปยึดว่าจิตเนี่ย หรือไอ้ตัวอาจจะเป็นผู้รู้อะไรก็ตามเนี่ยว่าเป็นเราเพราะนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายที่เข้าฌานถึงขั้นอรูปอรูปก็แปลว่ากายเขาทิ้งไปแล้วถูกไหมมันเหลือแต่จิตแล้วอย่างนี้ครับ ก็แต่ว่าเขาก็ยังไม่หลุดพ้นและทีนี้ ที่พระพุทธเจ้าพอท่านไปให้คำสอนเรื่องอนัตตานิดเดียวเนี่ยมันเหมือนไปสะกิดไปเขี่ยแล้ว ทางโยคีพวกนี้ที่เป็นฤาษีพวกนี้ก็หลุดพ้นกันเป็นแถว ซึ่งมันก็เลยผมว่ามันเป็นความ โชคดีของพวกเราด้วยนะครับที่ยังได้ยินได้ฟังคำสอนเรื่องอนัตตาเพียงแต่ว่า ไอจะเห็นถึงขั้นละได้แค่ไหนเนี่ยก็คง อยู่ที่ เรียกไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ผมก็จะพยายามนะครับก็จะน้อม เอาคำสอนเรื่องอนัตตาเนี่ย มาสู่ เรียกว่าอะไรดีสู่ใจบ่อยๆนะครับทีนี้เท่าที่ผมเจอมาเนี่ยก็จะมี
อืม
ผมว่าพอรู้สึกตัวผมของผมที่เคยเรียนหลวงพ่อไปว่าผม พอรู้สึกตัวเป็นแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไปยึดว่าเราเป็นผู้รู้สึก
อืม
นี่ครับตอนนี้ก็เลยต้องมาแก้ว่าโอเค ก็จะพยายามทำให้เห็นว่าไอ้ผู้รู้สึกตัวนี้มันก็ ไม่ใช่เราแต่ก็ยังไม่ได้เข้าใจนะครับก็จะพยายามครับหลวงพ่อขอบพระคุณครับ
โอ้ขอบคุณคุณนพรัตน์คุณสวงมากเลยเพราะว่าผมเคยไปสนทนากับพระอาจารย์อยู่รูปหนึ่งนะ ท่านก็ศึกษาพระไตรปิฎกมาโอ้เรียกว่า ก็ เรียกว่า ท่านแม่นนะครับ คุยไปคุยสนทนากันท่านก็กล่าวเรื่องนี้ครับว่าจริงๆโยคีในอินเดียนี่มีประมาณ 7-8 พันปีมาแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยนะอย่างคุณนพรัตน์พูดเนี่ยก็คือจริงๆ ท่านก็มีความกรุณาที่เรา กล่าวให้ผมฟังว่า เหมือนที่คุณนพรัตน์ทราบนั่นแหละ คือ ลักษณะสามเนี่ยทางโยคีนี่เขารู้นะ อนิจจังทุกขังนี่เขารู้นะครับ เขารู้กันดีเลยเหมือนที่คุณนพรัตน์พูดคุณทรงพูด แต่เขาขาดอย่างหนึ่งคือ อนัตตา ทำให้เขาไม่ enlighten น่ะ นั่นแหละครับ แล้วก็เป็นที่ผมไปเหมือนกันเลยครับก็ confirm เลยว่าเพราะเนื่องจากว่าเขา เนาะเวลาเขาพวก meditation เนี่ยพวกโยคีนี่เขาเก่งมากนะครับ ผมเคย ไปดูใน YouTube มีคนหนึ่งเขานึกว่าเขานั่งไปประมาณ25 นาทีแต่เขาหารู้ไหมว่าเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยมีคนเข้ามา กราบไหว้แล้วขอให้เขารักษาโรคเพราะว่าเขานั่งอยู่บนโขดหินนะ14 วัน 14 วันนะครับในนี้เรื่องนี้มีไปดูใน YouTube ได้ ผมว่าพวกโยคีนี่เขาก็จะแบบ แก่งกล้าเหมือนกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่เขา ไม่บรรลุก็คือเขายังติดอยู่ในตัวตนเนี่ยผมว่า เรื่องที่เราหลวงพ่อต้องหลวงพ่อมีความกรุณาเนาะใช้หลวงพ่อแบบว่าโอ้โหแบบ สละเวลามาเรียกว่ามากล่าวทำส่วนที่ สำคัญมากๆเลยสำหรับผมนะคือเรื่องอนัตตา non self เนี่ย ครับครับก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ นิตาชีบอกก็ ผู้พูดเนาะก็อนัตตาคือมันเป็นสังขารนั่นแหละประกอบด้วยดินน้ำไฟลมนั่นแหละเนาะคือให้รู้ตรงเนี้ย จะรู้อะไรมาผู้รู้ก็เป็นอนัตตาหมดเลยที่ผู้รู้ที่พูดได้เนี่ยนะเนี่ยที่ เนี่ยรู้แค่ไหนก็คือตายหมดอะอนัตตาหมดคือเกิดดับหมดเลยเพราะนั้นให้รู้สิ่งพวกนี้แล้วก็ละวางหมดเลย รู้จักแล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดถือ ถ้าไม่ยึดถือเมื่อไหร่ก็คือพ้นทุกข์ แค่นั้นแหละ ก็ค่อยๆเนาะค่อยๆไป
ค่ะ
แต่ต้องทำความเพียรหน่อยนะเพราะว่าอายุมันก็มากไปเรื่อยๆนะไม่รู้จะตายวันพรุ่งวันไหนอยู่เนี่ย
โดยเฉพาะผมครับผมอีกปีนึงก็60แล้วครับหลวงพ่อ
นั่นแหละมันใกล้ใกล้ฝั่งใกล้ทุกทีแล้วไม่ว่าใคร บางที หนุ่มๆสาวๆก็คือไม่รู้ว่าตายวันไหนนะเพราะนั้นก็เร่งทำความเพียรในการที่จะให้เกิดปัญญาในทาง เรื่องธรรมะเนี่ยเพื่อจะละปล่อยวางก่อนที่มันจะ ดับขันไปอ่ะ
โอ้นิดนึงนะหลวงพ่อพอพูดถึงตรงนี้นะผมก็ คือส่วนตัวผมก็ มีเรื่องหนึ่งที่ ก็คือเนี่ยครับไม่มีใคร อยู่ค้ำฟ้าเนาะ ฉะนั้นมันก็จะมี สภาวะที่ว่าจุติจิตกับปฏิสนธิจิตนะ ส่วนนั้นแหละครับที่ เขาไม่รู้นะครับหลวงพ่อว่าณจุดนั้นของเวลาเนาะ ว่าจุติจิตเนี่ยมันจะเป็นกุศลหรืออกุศลคือเกิดขึ้นกับผม แต่ความที่เรามารู้ในสิ่งเนี้ยนะในฝึกที่ผมฝึกเรื่องเรียกว่าปฏิบัติเนี่ยนะครับ ก็ ในใจก็หวังว่าณโมเมนต์นั้นนะก็ ขอเป็นกุศลแล้วกันครับผมก็
หลวงพ่อครับมีคำถามทิ้งท้ายก่อน หลวงพ่อจะไปจำวัดนะครับ อันนี้ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อเช้าผม อาจจะหมกมุ่นคุ้นคิดปรุงแต่งเรื่องนี้อยู่นะครับ คือพอฟังหลวงพ่อแล้วเนี่ยจริงๆมันมีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งที่เขาก็ พูดสภาวะเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการท่านจะต่างกันนิดนึงในรายละเอียดผมไม่ลงแล้วกันเพียงแต่ว่าคำถามเนี่ยผมสงสัยว่าการในการวางความเป็นตัวเราเนี่ย มันอาจจะมีสองวิธีนะครับคือค่อยๆวางจากกายมาก่อนเหมือนอย่างคนที่พวกที่เขา เจริญอสุภะเหมือนแบบว่าจนกระทั่งมาถึงจิตก็มาวางจิตอีกทีนึง หรือว่าเราจะมุ่งตรงมาวางจิตอย่างเดียวแล้วมันจะคือความสงสัยที่ยังเจอวิชาของผมก็คือ ถ้าเรามุ่งตรงมาวางจิตได้เนี่ยไอ้กายมันจำเป็นจะต้องไปยุ่งอะไรกับมันไหมครับหรือว่าเราจะมามุ่งตรงว่า อาจจะเป็นคำถามด้วยความ สงสัยที่แบบ ยังโง่ๆอยู่นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าสงสัยว่ามันจะต้องมีลำดับในการวางไปไหมหรือว่าเราสามารถที่จะ วางจิตต้มเดียวแล้วเหมือนพวกเซนที่เขาซาโตริอะไรได้เลยครับหรือว่าอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนี่ยซึ่งแต่ละคนอาจจะ มีเส้นทางที่ไม่เหมือนกันบางคนต้องเป็นไปตามสเต็ปบางคนก็สามารถที่จะรู้แบบฉับพลันทันทีได้อะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
ก็อยู่ที่ระดับปัญญาของแต่ละคนนะว่า เขาสามารถที่จะวางได้ในขั้นไหน ถ้าสมมติว่าเขาตอนนี้ปัญญาเขาเนี่ยมีปัญญาแค่ระดับว่าเห็นร่างกายเนาะร่างกายเป็นสิ่งถูกเห็นแล้วก็ละปล่อยวาง ถ้าเขาทำได้แค่นี้ก็ให้ทำตรงนั้นไปก่อน แต่ถ้า ต่อมามันมีการพัฒนาขึ้นมาว่าเอ้า สามารถที่จะเห็นจิตแล้วก็ปล่อยวางจิตก็คือก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเลยก็คือวางจิตอย่างเดียวเมื่อวางจิตก็คือมันก็จะวางหมดอะเนาะ แต่วางจิตอย่างนี้มันก็ต้องมองอีกแหละว่าพอเป็นปัญญานะสมมติว่าเอาความรู้สึกว่า เอ้ย ตอนนี้มีปัญญาถึงวางจิตแล้ว เราวางจิตได้แล้วต่อไปก็ต้องวางผู้วางอีกทีหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่าปัญญามันอยู่ในขั้นไหน นะอย่างเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ยอย่างโยมทั้งหลายเนี่ยที่ฟังเนี่ย เข้าใจในขั้นไหนล่ะก็วางในขั้นนั้นเลย ลองเอาขั้นนั้นไปก่อนแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวมันก็จะรู้เองว่าอ๋อมันยังอีกยังมีอีกยังมีอีกที่ยังไม่วางอะไรเงี้ยแล้วก็จะค่อยๆวางเอาแต่ทีนี้ถ้าฟังหลวงพ่อเข้าใจนะหลวงพ่อวางทีเดียวเลยกรึบเลยพอรู้ตัวว่าวางหมดตัวเลย แต่การวางไม่ใช่ว่าเราไปวางแต่มันเป็นปัญญา ที่เข้าใจว่าพอรู้ตัวปั๊บคือมันหลุดเลยอ่ะมันไม่นั่นเลย อันนี้มันปัญญาของคนไม่เท่ากันก็เลือกใช้เอาตามเนาะตามที่มีปัญญาทำได้ แต่วันนี้เดี๋ยวนิดนึงคือหัวข้อเนี่ยวันนี้หลวงพ่อตั้งขึ้นว่า ไม่เห็น จึงเป็น นะให้เติมเอาเลยว่าไม่อะไรที่จุดๆเติมเอาเลย
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งนั้นแหละ
<laughs> เติมเอง ค่ะ
นะเช่นไม่เห็นทุกข์จึงเป็นทุกข์ <laughs> ไม่เห็นสุขจึงเป็นสุขคือถ้าไม่เห็นตัวก็เป็นตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เติมได้เลยแล้วก็
ค่ะ
นะเป็นข้อคิดสติเตือนใจคือถ้าไม่เห็นสิ่งใดมันก็เป็นสิ่งนั้นหมดเลยเนี่ยคนที่เป็นทุกข์เป็นสุขก็เพราะอะไรก็เพราะไม่เห็นนะ ก็เลยยึดถือแต่ถ้าเห็นก็พ้นออกไปไม่ต้องเป็น
ค่ะ
ง่ายๆ